แล้ว มึงจะมาแดกอะไร
ชานมมึงก็พาไปกิน
มันไม่ใช่ชานม มันเป็นแค่นมกับไข่มุก brown sugar มันไม่ได้เป็นชา แต่มันเป็นเหมือนทำนองว่าไข่มุกเขาทำสด brown sugar ก็คือทำแบบว่าเคี่ยวกับน้ำตาลทรายแดงให้มันเหนียวๆเป็นน้ำตาลอ้อยอ่ะ แล้วเขาก็ใส่นมจบเลย เนี่ยข้างหลังนั่นอ่ะในหม้อนั่นอ่ะเห็นไหมเขาทำสด แล้วเขาก็มาเคี่ยวในกระทะทองเหลืองอย่างนี้
อืมมันจืดอ่ะ
ก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ชา It's not tea, it's only milk. Milk with a 那个 bubble, brown sugar bubble. 是 so
But this is the most famous one.
famous. Why?
มึงหารู้กัน
I need some reason. กูบอกว่ามึงได้กลิ่นไหมที่ smell
อืมอืม
เต้าหู้เหม็น
อืม
มึงอยากลองกินไหมเต้าหู้เหม็น
ไม่
ไม่ มันอร่อย มันอร่อย
เอาเหรอ
มันอร่อยจริงๆ
เหรอไป
Hello 我要一份不要泡菜大辣มึงสังเกตไหมว่าพ่อค้าเขาจะระแวงเป็นพิเศษ เขาจะชอบมองมองระแวง อะไรรู้ไหมเพราะอะไร เทศกิจจะมาจับ
เหรอ
จริงถ้าเกิดเทศกิจมาเขาก็จะวิ่งยกแผงแล้วปุ๊บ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 วิ่งไปเลย
เออกูว่าอยู่ <laughs>
เรื่องจริงมึงกูไม่ได้แกง
เหรอ
อันนี้ชุดหนึ่งเนี่ย80 บาท 好，谢谢，谢谢。
อืม
谢谢。อันเนี้ยเขาเรียกว่าเต้าหู้เหม็น
อ่า
คือทอดอะกลิ่นเหม็นเหมือนหมาตายมาก เมื่อกี้มันก็น่าจะได้กลิ่น
อ่า
มึงกินก่อน
ให้กูกินก่อนเหรอ
เออ มึงกินก่อนเลย ใช่
เอาวะ
It's hot. Be careful. It's hot.
ให้ผู้ชายกินก่อนไง
อ่ะ It's
<laughs>
too hot. มึงมาร้อนระวัง It's too over.
อืม เยี่ยน้ำก็มี
มึงมันเวอร์เกิน มันไม่เหม็น
อืม
ปลาร้าบ้านมึงเหม็นกว่าอีก
เออ
ไปไหน ไปขายแล้วเหรอ <laughs> คอนเทนต์สุดๆ
ก็อร่อยเหรอ ข้าวอยู่เหมือนปลาร้า
ก็บอกแล้วว่ามันอร่อย มันไม่เหม็นปลาร้าบ้านมึงเหม็นกว่าเยอะ Are you okay?
Good.
เอา
Delicious.
หน้าแบบ
Delicious.
หน้าแบบว่าเชื่อไม่ได้เลย
อีพวกที่แบบว่าบอกว่ากินเต้าหู้เหม็นแล้วกินไม่ได้แต่จริตนะมันเป็นคือมันอร่อยเอาจริงๆมันไม่ได้อันนี้ขนาดนั้น
เป็นไง
กูเคยกินมาหลายรอบแล้ว แต่มันร้อน
เออ
มึงก็อย่าถ่ายใกล้เกินนะกูเนี่ย
<laughs> มึงเผื่อเขารีบ
มันกรอบมากมันกรอบแล้วมันอร่อย
โอเค
อีกสักคำไหมคะ ไม่กูหิว
ไม่เดี๋ยวบอกไปกินหม้อไฟไง
เออเดี๋ยวกูไปกินหม้อไฟกับมึง
อ่ะโอเค
so try again อร่อยเนาะ มันถึงพ่อค้านะ เขาสวย เหมือนการมองคน
อ่า
อย่ามองแค่ภายนอก
อ่า
อันนี้แค่ได้กลิ่นคนเขาวิ่งหนีแต่ของจริงมาอร่อยเลย เพราะฉะนั้นมึงกับกูคนละอันเอา
นี่นี่จุ่ม
หนึ่งสองแล้วปัง
อืม
นี่หม้อไฟร้านนี้สีชมพูอันนี้ข้างบนนี้
ไป
ไป
มึงแล้วพอแบงค์ไม่ได้เอามา
ร้านนี้นะเป็นร้านที่แบบว่ากินบ่อยมากชื่อว่าโรตัวตัว
เออ
คือเป็นร้านหม้อไฟที่แบบว่าคืองานราชงานหลวงหรือว่าแบบว่าทุกเทศกาลอะไรก็ร้านนี้
อืม
กูแบบชอบร้านนี้มากน้ำซุปอร่อยอะไรแบบทุกอย่างแบบดีมากดีคือแบบดีอ่ะเนื้อก็ดีเดี๋ยวกูสั่งให้เป็นชุด2คนบอกเลยอลังการ
แล้วทำไมเดินขึ้นมาสูงเลยอ่ะถึงยัง
ถึงแล้วนี่ไง
โอ้ย
小姐要点餐。
好，你要选什么？
写汤就是这个，
爆炒川
是，
，OK，再一个。
嗯，一个就是细丝牛奶，然后肉就是这个小的。
小的，OK，这样就好了。
好，谢谢。
自助吧可以用哦，这个可以夹菜。
好，好，谢谢，ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคน enjoy
เออ
อันเนี้ยมึงหยิบไปตักผักที่มึงอยากกินเดินตามกูมา
โอเค
นู่นน่ะผักก็จะอยู่เป็นบาร์ผักตรงนู้น
มาถึงขนาดนี้เราต้องกิน
ฮะ
โอ้
ก็คือลูกชิ้นพวกนี้มึงกินได้ไม่อั้นเลย
โห
พวกลูกชิ้นพวกอะไรแบบเนี้ย
ลูกชิ้นปลา
มึงเคยกินรากบัวไหม
รากบัว อ๋อรากบัวไม่เคย
เออ ลองหยิบไปกินดูไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าพวกแบบว่าเครื่องใส่หม้อไฟ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นเกี๊ยวห่อกุ้งแต่ว่าไม่ใช่กุ้งจริงนะ
อ๋อเกี๊ยวหอกุ้ง อ่ะโอเคไม่เป็นไร
มันเป็นกุ้งอะไรก็ไม่รู้อะ
เราไปชิมดู
เออ อันนี้ก็จะเป็นไม่ก็เน้นลูกชิ้นไป
โอ้เดี๋ยวนะมันบุฟเฟ่ใช่ปะ
ใช่บุฟเฟ่
ถ้าบุฟเฟ่ไม่ต้องตักเยอะทีละนิดทีละหน่อยโอเคโอเค
อย่าตะกระอย่าตะกระอีดอก โอเคเดิน
อันนี้กระเทียมกระเทียมเหรอ
ใช่กระเทียมสับกระเทียมสับ คือคนไทยนะกระเทียม
ฉันขอเอาหม่าล่า
แล้วก็พริก
หอมจัง
อันนี้คือเขาจะผัดให้ อันนี้จะเป็นหม่าล่าอันนี้จะเป็นนมอร่อยมาก
อ่าฮะ
พอ
ว้าว
พริกแกงเดือดก็เติมหางกะทิลงไปนะคะได้แกงมัสมั่น
ว้าว
โอเค
ว้า
มา
ว
เนื้อมาแล้วพศ
ว้า ว
เนื้อมาแล้ว แล้วมึงดูเนื้อ
ว้าว
เนี่ยเนื้อแบบดีมากดูสิ นี่ทำ
ทุกคนดูเนื้อว้าว
เอาเนื้อขึ้นมานี่อันเนี้ยเนื้อวัวเนื้อวัวที่มึงบอกว่ากินที่ไทยแล้วมันเหม็นคาวอ่ะมึงเอามาจิ้มในน้ำซุปหม่าล่าอย่างนี้
อ่า อ่า
ปึ๊บนี่อ่ะ ได้ไหม
ได้
ลองชิมดูก่อน
อืมหอมมากทุกคน อืม
อร่อยไหม
มันหอมอ่ะ
มึง
อันนี้หมูนะทุกคน
ลองชิมดู
อืมหอมนมมาก อืม
ไหนมึงเอานี้
อืม
อ่ะเนี่ยอันเนี้ยคือน้ำซุปนมน้ำซุปนม เนี่ยกูตักซดแบบเนี้ยประจำมึงอย่าเพิ่งนะร้อน
โอ้ย ทุกคนอร่อยมาก
ดีไหม
มันหอมนมแล้วมันก็แบบมันๆอ่ะเอออร่อยอ่ะมึงอร่อย
ใช่ไหมมึงชอบไหมเพราะว่ากูชอบมาก
อร่อย กูไม่อยากกลับเลย
เมียวไหนทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
一点点就好ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ <laughs> อย่างหนึ่งนะที่เวลามาไต้หวันเนี่ยอยากให้มึงมั่นใจไว้เลยคือ
<laughs>
ไต้หวันนะ ของอ่ะราคาอาจจะไม่ถูกเหมือนบ้านเราสองคนเนี่ย1,000 กว่าบาทเนี่ยแพงแต่ว่า
อ่าใช่
ของอ่ะดีแน่นอนแล้วของไม่ใช่ของเก๊ของเทียม คืออยากให้ทุกคนมี mindset อย่างนี้ว่าอุ้ย1,000 กว่าบาทแพงไม่เอาลองกินก่อนแล้วยัง เหมือนกันน่ะ คนเรานะเวลาได้กินของดีแล้วอะกลับไปกินของไม่ดีไม่ได้แล้ว ไม่ใช่แบบนั้นแต่คือเหมือนเมื่อวานอ่ะมึงกินชานมของไต้หวันมึงแบบเฮ้ยมันอร่อยเปิดโลกถูกไหม
อ่า อ่าใช่ ใช่
กลับไปกินชานมไทยอ่ะ
มันก็จะรู้สึกอีก feel หนึ่งเพราะว่าที่นี่มันก็จะมันที่นี่มาอร่อยกว่าไง
แปลกๆละ ถูกมันจะเริ่มมีความรู้สึกเพราะฉะนั้นอ่ะ เปิดหูเปิดตาอย่าอคติ
ทุกคน อ่าใช่เป็นไปได้อยากให้มา มันไม่ได้แพงเลยทุกคน
มาเที่ยวกันเองนะอย่ามาหากูเลย <laughs> กูไม่เอาแล้ว
<laughs> เอาแล้วจะให้มาหาใครก็ต้องมาหาหล่อนไหม
เมื่อกี้ก็คือมากินอิ่มแบบอิ่มแบบอิ่มมากอะเหลือก็คือแบบว่าต้องห่อแบบใส่ถุงแบบนี้กลับเลยคือร้านนี้คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเนื้อที่เราสั่งมาเนี่ยคือเราสั่งต้องสั่งเนื้อเป็นเซตถูกไหมถ้าเกิดว่าเหลือเนี่ยเราก็คือแบบว่าสามารถห่อกลับบ้านได้
ห่อ ห่อกลับบ้าน ใช่ อ่าฮะ
เป็นการที่แบบว่าไม่อะไรนะเขาเรียกว่าไม่สิ้นเปลือง
อ่าฮะ
อ่ะ
มึงแต่อิ่มจริง
อิ่มแบบ
ชุดเดียวอ่ะกิน
อิ่มตายไปเลย ตอนนี้ก็คือประมาณ5 ทุ่มแล้วซีเหมินติงก็คือยังไม่ปิด คือวันนี้มาตรงกับวันศุกร์พอดี คือซีเหมินติงเนี่ยจะค่อนข้างคึกคักมากก็คือช่วงแบบว่าตรงกับวันหยุด ก็คือคนจะไม่เงียบ คนจะมาแบบทุกที่เลยอ่ะมาจากทั่วสารทิศคือคนจะค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษก็ในช่วงแบบว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะช่วงนี้คือค่อนข้างแน่นนะมาถึงตรงนี้ก็คือร้านส่วนใหญ่ก็คือยังเปิดอยู่ยังไม่หยุด เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดมาปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าวันไหนอากาศดีฝนไม่ตกเนี่ยซีเหมินติงช่วงประมาณวันศุกร์เนาะ
อ่าใช่
ก็ประมาณปิดประมาณเที่ยงคืนเลยมาน่าจะเปิดเริ่มเปิดสักประมาณ4 โมงเย็นเพราะซีเหมินติงก็ตอนกลางวันก็คือปิดก็คือเงียบเหงาเหมือนกัน
ใช่
มันก็คือจะเป็นย่านที่แบบว่า
คือคืนแค่ตอนกลางคืน
ใช่เปิดที่ตอนกลางคืนคือคืนตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้หนึ่งตัว100ตัวละ100
เออ ฮะ
ตัวละ100
เธอสวยมาก
ตกตัวละ100ก็คือแบบน่าตกใจมากดูดิ
เอาขอสักสองตัว
ฮะ
ขอสักสองตัว
แล้วเน็ตล่ะ
เดี๋ยวก็ซื้อไงอันนี้สักสองตัวพอ
เออ ก็คือสุดท้ายเจ๊งกูว่ามึงมาที่นี่คือแบบเจ๊งจริง
ไม่รู้แล้วว่าตังค์เหลือเท่าไหร่แต่ว่า
เออไม่รู้เอาซื้อไปก่อนรีบค่ะดึกแล้ว
ซื้อแล้วเออ
อ๋ออันนี้คือแบบเป็นแฟชั่นของวัยรุ่นไต้หวัน
yeah
ซึ่งไม่ใช่สไตล์ของเราสไตล์ของเราคือชุดวอลเลย์บอล everywhere
ถามเขาสิว่าเท่าไหร่
ฮะ
how much
มึงก็ดู
ไม่ได้หมายถึงเสื้อนะ how much
อ๋อถามเขาเหรอ
yes
นอฮีมาก
ยังไม่ได้จ่ายหนี้มึงด้วยเริ่มใช้หลังฟุ่มเฟือยแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรมึงจ่ายไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปหักกันทีหลัง
โอเค
มึงพ่อค้า taste ดีมากจริงๆต้องบังขนาดนี้นะ
เออ
แบตกูเหลือ3%สุดท้ายต้องปิดกล้องแล้วแหละ
เหมือนกันแบตก็หมดเหมือนกันขอบคุณครับ
แนะนำว่าร้านผ้าซีเหมินติง
ต้องมานะ
ต้องมา
พอคาดีอ่ะ